คืนนี้ก่อนที่ท่านจะหลับตา ขอให้ใจวางทุกอย่างไว้กับเสียงธรรมะนี้ ปล่อยวางความกังวลทั้งหมด แล้วปล่อยให้คำสอนของหลวงปู่มั่น พาใจท่านกลับสู่ความสงบ หลวงปู่มั่นเคยสอนว่า ผู้ใดวางได้ ผู้นั้นหลุดพ้น ทุกข์ที่เรามีไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ในใจที่ไม่ยอมวาง คืนนี้หากท่านวางใจได้เพียงสักนิด จิตก็จะเบาเหมือนใบไม้ที่ลอยอยู่บนสายน้ำ ให้คำสอนของท่านซึมผ่านหัวใจ แล้วเงียบฟังเสียงใจตัวเองที่กำลังสงบลงทุกลมหายใจ คืนนี้จงพักทุกความคิดไว้กับลมหายใจ ปล่อยวางความทุกข์เก่า ให้อภัยตัวเอง หลับด้วยใจสงบ แล้วพรุ่งนี้ท่านจะตื่นมาพร้อมพลังของคนที่ปล่อยวางได้แล้ว หากคืนนี้ท่านรู้สึกสงบ โปรดกดไลค์ แชร์ และอุทิศบุญนี้ให้กับทุกดวงวิญญาณที่ยังไม่หลับ สาธุ